โอ้โห ว้าว โอ้โห ว้าว โอ้ นี่คือทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งลาวเด้อครับ ตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนรามอินทราเด้อครับ บ่ไกล มาเบิ่ง อ่าทางรถไฟฟ้าอยู่ถนนรามอินทราเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ไกลก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้อมื้อนี้บ่ไกลพาน้องชายมาเบิ่ง นำพี่น้องเอ้ยทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูและเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเพิ่งมาจากลาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งมาจากลาวได้ประมาณสองเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วบ่ทันได้ไปไสมาไสมื้อนี้ได้โอกาสบ่ไกลก็เลยพามาชมถนนหนทางของประเทศไทยบ่ไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งแถวรามอินทรานี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางรถไฟฟ้า สายสีชมพูเบิ่งทางหน้าพี่น้องเอ้ยทางหน้าพูน นี่คือทางรถไฟฟ้าสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อมากับบ่าวตุงนั่นเองสบายดีบ่าวตุง สบายดี
สบายดี
เป็นไดเป็นได
มันแม่นทางหยังอันนี้
อันนี้คือทางรถไฟฟ้าเด้บ่าว
ทางรถไฟฟ้าซั้นบ่
แมน
เอาแล้ว
บ่ได้แมนทางด่วนได้นี่นี่คือทางรถไฟฟ้าคักๆเลยแหละนี่
นึกว่าทางด่วนดอก
บ่แมนบ่แมนทางด่วนสิเป็นแบบอีกลักษณะหนึ่งอันนี้คือทางรถไฟฟ้า นี่คือทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูแถวหม่องเฮาอยู่หั่นแหละ อยู่รามอินทราเดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาขึ้นเด้อ มื้อหน้าจะพามาขี่นี่คืออยู่บนถนนรามอินทราเด้อพี่น้อง มุ่งหน้าตรงไปสิไปฮอดพุ่น ไปสิ้นสุดอยู่ที่อ่าแยกอ่าสุวินทวงศ์พุ่นแหละ
ป๊าด รถก็หลายอีหลีเนาะ
หลายบ่
หลายอะ
คักบ่คักบ่
คัก
เพิ่นคักบ่เพิ่นสร้าง
คักหั้นแหล้ว ได้มาสร้างอยู่บ้านฮอด
คักปานหยังกันเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้โห
ถ่ายรูปคุมื้อเลย
มาถ่ายรูปคู่มือเลย
แม่น รถก็หลายเดะอยู่พี้
รถก็หลายแห้งเพิ่นว่าบ่ทุงว่าปาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยช่วงนี้อ่ารถหลายอยู่แล้วตอนห้าโมง ช่วงนี้ตอนห้าโมง สิบสี่นาทีตอนเพิ่นเลิกเวียกเลิกงานพอดีรถก็ได้หลายหลายแหละปกติรถก็สิบ่หลายปานนี้ดอกอยู่ถนนรามอินทรานี่ เบิ่งจะเบิ่งเบิ่งแต่เสาเข็มมันพุ่นบ่ตุงเอ้ย
ป๊าดโถ
อ๋อเบิ่งแต่เสาตั้งเนาะ สุดยอดอลังการงานสร้าง นี่ ป๊า
รถก็หลายพร้อมอีก
ด ทางถนนก็ดีดีเนาะ
แม่นแห ทางถนนเป็นทางยางอยู่บ้านนี่โอ้ทางมันขี้หิน
ทางว่าขี้หินแห่ โอ
แล่นไปบาดใดนี่ค้วันกุ้มๆเลยแหม
<laughs> นี่เฮาสิขึ้นสะพานข้ามแยกได้นี่ เพิ่นสิมีสะพานข้ามแยกไฟแดงให้เฮาอีก เพื่อสิรถบ่ติดอยู่ข้างล่าง เฮาจะบ่ไปติดอ่าตรงไปสิเป็นหลักสี่ อ่าถนน สงประประภาและประชาชื่นออกออกขวามือ เจ้าเบิ่งพุ่นพี่น้องพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางรถไฟฟ้าสีชมพูเนาะพาน้องชายมาเบิ่งมื้อนี้มาเบิ่งความเจริญของประเทศไทย ว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วพี่น้องเอ๋ย สิบปากว่าก็บ่ทอตาเห็นแม่นบ่
แม่นแหล้วป๊าดตึกก็บักสูงๆหนึ่ง
แม่นเนาะตึกก็สูงใหญ่ดีเนาะตึกก็ได้
สูงใหญ่หลายตึกพวกนี้
ปาโธ่เอาเอา
บ่ได้ว่าแต่ตึกรถก็หลายคือกัน
จะได้ก็ รถก็หลายกันหลายนะเพราะว่าอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นอ่าเป็นหม่อง อ่า ประกอบรถ มันรถก็เลยหลาย ผลิตรถจังซี่รถก็เลยหลายเออแม่นแล้วเว้ย
แม่นบ่
ปาโธ่คักแฮงเนาะ
แม่นแหล้วบ่ได้ว่าแต่รถแหล้ว
ปา โธ่ ถนนหนทางเพิ่นก็ดีดีพี่น้องเอ้ยหลายแยกเนาะ คันมาเองสิมาถูกอยู่บ่นี่
โอ้บ่ถูกดอกจักสิไปฮอดไสก็บ่รู้
จักจะไปทางไหนเนาะ
ขนาดออกแต่ห้องก็ยังออกบ่ถูกเลย
ออกยังไปบ่ถูก บ่เคยไปไสจักเทื่อเนาะ อ๋อ
ป๊าดโธ่เสาหยังใหญ่ๆน่ะ
เสาไฟฟ้านะหั่น
โอ้คือใหญ่แท้
โอ้ ใหญ่เสาไฟฟ้าแรงสูง
ใหญ่คักอีหล
ใหญ่คักเนาะ
ี
ปัง ตัวบ่ตุงสะออนเสาไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละบ่าวลาว เพิ่งเข้ามา อ่าอยู่ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกของชีวิตพี่น้องเอ้ยก็เลยพามา ชมถนนหนทางของประเทศไทยแล้วก็ชมมาชมความเจริญก้าวหน้าของเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มีแต่ทางให้รถแล่นอย่างเดียวมีทางรถไฟฟ้า มีทางสองชั้นหรือสามชั้นนี่เฮาอยู่ชั้นที่สองเลยนี่ นี่
อ๋อ
อันนั้นชั้นที่สาม แม่น
มันมีจักชั้นนี่
สองชั้น เฮาอยู่ชั้นที่สองนี่ชั้นที่สามก็เป็นทางรถไฟฟ้านี่
อ๋อ
ปาทางข้างก็เป็น
เจริญขนาดเนาะ
นี่เห็นบ่ทางข้างก็ตึกสูงๆ
ป๊าดโธ่
ปาตัวบ้านเฮาคือสูงที่สุดคือต้นไม้นี่เนาะ
แม่น
ต้นตาลนะ
ก็สิหาตึกสูงก็สิบ่มีดอก
อันนี้นะพี่น้องเอ้ยบ้านบ่ไกลบ่ได้มีนะพี่น้องเอ้ยตึกสูงๆจังซี่ มีแต่อ่า ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บ้านเฮามีทุ่งไร่ทุ่งนาคันบ่เข้าในเมืองอีหลีพุ่นแหละจังสิได้เห็นพอบ้านบ่ไกลก็ห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณเกือบ ร้อย ร้อยกว่ากิโลพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งใกล้ๆแฮงเป็นตาสะอ่อนเด้อบ่ตุงเอ้ย
อ๋อ
จะเบิ่งจะเบิ่ง ปาตัวอ่ะเอาเดี๋ยวไปรับส้มต่อไปตรงทางหน้าเนาะ
ป๊าดป้ายโทรทัศน์คือใหญ่แท้
มันโมเมนป้ายโทรทัศน์ฉันโมเมนป้ายโทรทัศน์นี่โอ้เห็นบ่ท่านไฟฟ้ามาแล้วอู้
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่ แลนอยู่เทิงเห็นเนาะ
ป๊าดโต
เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกของชีวิตเนาะ อันนั้นโมเมนป้ายโทรทัศน์อันนี้ป้ายโฆษณา
แม่นบ่เลย
ป้ายโฆษณาอยู่โลตัสอันนี้อยู่โลตัสนี่คือโลตัสนี่ห้าง
เอาแล้ว
อันนี้คือห้างโลตัส สิมีห้างโลตัสห้างบิ๊กซี มีหลายห้างเส้นทอกเส้นทันอยู่ประเทศไทยสยามโอ้หลายห้างบ่ บ่บ่บ่ไกลก็จำ จำบ่ได้คือกัน
ป๊าดแต่เป็นว่าใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย
นี่โทรทัศน์จอใหญ่นะนี่ อยู่บ้านเธอเอิ้นหยังก็
เกิดมากำลังเคยเห็นนี่
บ้านเธอเอิ้นหยัง
อยู่บ้านเขาเอิ้นว่าโทรทัศน์
โทรทัศน์จอใหญ่เนาะ
แม่น
ปอ
อยู่พี่ก็จักว่าเขาเอิ้นหยังก็บ่รู้นำอะ
อันนี้คือป้ายโฆษณานี่คือป้ายโฆษณาแบบ ของแท้เลยป๊อดสุดยอดบ่
ป๊าดพี่น้องเอ้ยสุดยอดไปเลยนี่
บ่าวตุงสะอ่อนป้ายโฆษณาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นป้ายโฆษณาห้องเบิดแห้งกับรถไฟฟ้าแล่นผ่านไปบางยานี่พี่น้อง
โอ้มาอีกแล้วโว้
นี่มาอีกแล้วคุณมาอีกแล้ว
โอ้
คักก็อย่าขึ้นบ่อย่าขึ้นบ่
คักแล้วอยากขึ้นนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ได้คือขึ้นรถใหญ่เด้
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปขึ้นเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปขึ้นนี่ไปมื้อนี้ส้ม
ว้าโธ่
ส้มอ่าล่างมันไปก่อนมื้อนี้ <laughs> ไอ้ส้มล่างมันไปก่อนมื้อหน้าสิพาไปขึ้นรถไฟฟ้า
มีเงินบาทใดข้อยขึ้นตัวจริงอะ
โอเคโอเค สะดวกว่องไวนะทางรถไฟฟ้าบ่มีไฟแดงเด้
<laughs> มีแต่เขียวตลอด
เออมีแต่เขียวตลอด อ๋อพี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่บนถนน อ่ารามอินทราคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปาดโธ่พี่น้องบอกเลยเลยว่าโอ้โหเบิ่งทางหน้าพุ่นเบิ่งทางหน้าพุ่น เบิ่งทางหน้าพุ่นเห็นบ่ทางรถไฟโค้งๆเห็นบ่ตรงพุ่น
ป๊าดโธ่พี่น้อง
ปา ดโธ่ โอ้โหรถปาดโธ่
แต่แม่นว่าเจริญคัก
แต่แม่นเจริญคักเจริญแน่เนาะบ่ตุงเนาะ โอ้โห สุดยอดอลังการเลยว่ะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก็อยากมามาเที่ยวได้เด้อ
ปา ด มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องฝั่งลาวเฮามาเบิ่งกับหูกับตาพี่น้องเอ้ย
ป๊าดพี่น้องอิหยังกันน่ะ
สีปากว่า ยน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 
บินอยู่เทิงฟ้า
ยนยนยนอยู่ไทยคือเครื่องบินเด้
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ไกลขึ้นแยกนี่ไปเนาะเพื่อสิมุ่งหน้าไป อ่าสู่ คูบอนพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ไกลสิเข้าเส้นคูบอนแล้วก็สิมุ่งหน้าไปสู่ หม้องพักพาอาศัยขับกลับสู่โรงงานพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮ็ดไปพูนทางใน
ป๊าดพี่น้องอิหยังแหละป๊าดตัวยาวคักอีหลี
อ๋อ โธ่ นี่คือทางรถไฟฟ้าแน่นะฮะ
ป๊าดโธ่
อ๋อนั่นคือรถไฟฟ้ายาวตัวนี้ยาว ข้างๆก็จะเป็น Airport Link บ่แม่น Airport Link ขอโทษขออภัยหลายๆบอกผิดบ่ถูกพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่นี่ พูน
แต่แม่นว่ารถติดอีหลีพี่น้องเอ้ย
จะเป็นยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างคักบ่คักบ่บ่ตุง
คักหั้นแหล้วผู้คนก็หลายพร้อม
นี่เห็นว่าเนี่ยมาทางนี้ก็สิเป็นทางรถไฟฟ้าอ่าสายสีชมพูนี่ โอ้พุ่น
อ๋อ
อันนี้ในยามประมาณอ่าเกือบฮอดหก หก หกโมงแล้วนะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นจังได๋ประทับใจบ่เห็นถนนหนทาง
ประทับใจแหละ
มีความรู้สึกจังได๋แหน่เห็นอ่าถนนหนทางของเพิ่นเจริญขึ้นจังซี่นี่
ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าครั้งแรก
ตื่นเต้นแฮง
รถก็หลายพร้อมอีก
รถก็หลายว้า
คนก็หลาย
รถก็หลายคนก็หลายแล้วนะ ความเจริญของเพิ่นเนาะถนนดีอย่างดีเลยถนนนี่
นี่
บ่ให้ว่าเลยถนนนี่
ถนนนี่ดีเด้
ป่าเฮาเดินทางต่อไปอีกนี่ได้พี่น้องเอ้ยพา โอ้ยพาน้องชายมาชม อ่าบรรยากาศ ยามน้ำแลงของถนนหนทางของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของมื้อวัน วันที่หกเนาะพี่น้องวันที่หก เดือนสิบสองหรือว่าเดือนธันวา พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเบิ่ง
นี่มันถึงเวลาค่ำเวลามืดแล้ว
โอ้โห ปาโธ่ คักบ่เพิ่นทางรถไฟฟ้าเขา
ป๊าด คักอีหลีพู้
รถก็ติดๆเนาะสะอ้อนถนนหนทางเพิ่นบ่
แม่น สะออนแหละ
อ๋าบ่ตุงสะอ้อนฮะ
รถก็หลาย รถก็หลายอีก
รถก็หลายอีกอืม
รถหลายยังบ่พออีก เทิงเทิงยังมีรถไฟฟ้า
เทิงมีรถไฟฟ้าอีกนี่แหละเพิ่นพัฒนาเรื่อยๆเพราะว่าเพื่อการสัญจรบ่ให้อ่ารถติดแต่ก็เพิ่นสิสร้างรถไฟฟ้านี่ขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนสัญจรเดินทางได้สะดวกว่องไวราชภัฏนครนี่คือสถานีราชภัฏนครเนาะพี่น้องเนาะถ้าอ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเราจะตรงไปเรื่อยๆเนาะตรงไปอีกพาบ่าวตุงมาชมบรรยากาศนี่แหละพี่น้องมาเบิ่งสถานีหรือว่าทางรถไฟฟ้าของประเทศไทยเป็นครั้งแรกของชีวิตพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเคยเห็นแต่อยู่ใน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 ทีวีเห็นบ่
แม่น เคยเห็นแต่ใน ที วี
โอ
บรรยากาศตอนแลงรถนี่สิหลายหน่อย
้ บรรยากาศตอนแรกนี่แหละค่ำๆมืดๆรถก็สิหลายแหน่นิดหน่อย
มันก็เป็นธรรมดาของตอนแลงแหละเนาะ
แม่นพี่น้องแม่นแล้วเพราะว่ายามเขาเลิกเวียกเลิกงานเด้ยามมื้อแลงจังซี่เพิ่นก็กลับที่พักอาศัยพู้นน่ะบางทีคอนโดบักใหญ่
แม่นแหละ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มีฮอดสองทาง
สองทางอะเนาะอ่าสองทางแยกออกจากกันเด้บัดนี้
โอ้ จักไปทางใดแหน่
นี่พู้นน่ะป๊าดมุ่งหน้า
อ้าว คือโค้งลงหลุมแล้วบัดนี้
เออเฮามุ่งหน้าเข้าสู่ถนนรามอินทราเด้บางอย่างเฮาอยู่เฮาอยู่ถนนอ่ากรุงเทพบางกรวยเด้บางอย่างนี่
แม่นบ่
เออเฮาก็เชื่อมต่อใส่รามอินทราอันนั้นคืออีกสายหนึ่งไหนนี่ข้างบนอีกอ่าทางรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งคืออ่ารถไฟฟ้า บี ที เอส อันนี้สายสีเขียวนี่
ป๊าด พี่น้องเอ้ย แต่แม่นว่าหลายอีหลี
นี่ตรงนี้คือเป็นสายสีเขียวเด้อตรงนี้ บี ที เอส สายสีเขียวนี่อันนี้ที่มาจากคูคตแต่ก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่สมุทรปราการสายนี่
อ๋อ
นี่บางทีคนมาใช้บริการหลายเด้เห็นบอกคนใช้บริการไปสิย่างอยู่เทิงบนทางข้ามสะพานหลังจากลงมาแล้วย่างข้ามพุ่นแหละนี่เฮาสิมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นถนนรามอินทราเด้นี่นี่คือถนนรามอินทรานี่เห็นว่าแยกออกเป็นสองเส้นเนาะทางรถไฟฟ้าเนาะ
ป๊าดไปจุกันอยู่ที่เดิมแหละ
เนี่ยเนาะ
<chuckles>
สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้างเขาละโอ้โห
ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นับมื้อนับวัน
นี่แหละความเจริญของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยบ่หยุดนิ่งและบ่หยุดบ่หยุดสร้างพัฒนาไปเรื่อยๆของเพิ่นนี่แหละเพิ่นพัฒนาเรื่อยๆเบิดอ่าสร้างสร้างถนนแล้วก็สร้างรถไฟฟ้าสร้างรถไฟฟ้าแล้วก็สร้างทางด่วนได้บ่ตุง
สร้างหลายเนาะ
เออสร้างหลายดีอ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่งจะเห็นว่าต้นคริสต์มาสเพิ่น
ป๊าดโธ่พี่น้อง
เห็นว่าต้นคริสต์มาส เพิ่นตกแต่งเริ่มสิตกแต่งต้อนรับปีใหม่หรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ได้นี่
โอ้โทรทัศน์ก็มี
ระบบแสงสีเอ้ยเราโทรทัศน์โทรทัศน์คือ โทรทัศน์อิหยังก็โทรทัศน์จอใหญ่ โอ้ยบ่ตุงก็สะออนแต่โทรทัศน์จอใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่าเฮาสองคนก็สิถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพ่ออิ่มหูอิ่มตาเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ บ่ไก่ก็บ่ตุงก็สิอำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ว่าเฮาสองคนสิไปถ่ายอยู่ไสหรือว่าสิเก็บภาพบรรยากาศถนนทางหม่องใดมาให้เบิ่งก็อย่าลืมติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสบายดีสบายดีบ่ตุง
สบายดี สบายดีพี่น้อง ไปก่อนไปก่อน